สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Banana Slim ล่านอนมาแล้ว วันนี้จิงจิงจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนทำบะหมี่เย็นซอสไข่แดงเค็มนะคะ ซอสที่ทำด้วยไข่แดงเค็มทำให้บะหมี่เย็นมี texture มีหลายๆชั้นนะคะ อร่อย และก็กินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะเราจะใช้เต้าหู้แห้งและบัวเป็นเครื่องเคียงก็หั่นเป็นฝอยใหญ่ๆนะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาทำซอสกันนะคะ ไข่เค็มสองฟองปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไข่เค็มออกนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมกับไข่เค็มนะคะ เราจะคั้นน้ำมะนาวเครื่องลูกลงไปนะคะ เพื่อให้รสชาติกินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ตอนนี้เราจะเตรียมพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกขี้หนู แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดต้นหอม สองถึงสามต้นนะคะ ใส่น้ำมันพริกแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันฮวาเจียวอีกนิดนี้นะคะไม่งั้นจะช้ำลิ้นนะคะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ ตอนนี้เรามาต้มน้ำนะคะ เราจะใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ น้ำเดือดแล้ว ใส่บะหมี่เข้าไปค่ะ บะหมี่นี้เราซื้อได้จากอ่าบิ๊กซีหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะบะหมี่ต้มกี่นาทีขึ้นอยู่กับยี่ห้อของเราซื้อมาค่ะ เวลาเราต้มบะหมี่เราจะอ่าน packaging แนะนำเราต้มกี่นาทีบะหมี่ของจิงจิงใช้วันนี้ packaging แนะนำจิงจิงต้มห้านาทีนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ชอบต้มบะหมี่นานๆนะคะ packaging แนะนำห้านาที แต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆต้มสามนาทีครึ่งสี่นาทีก็พอค่ะไม่งั้นทำบะหมี่แห้งจะเตะง่ายค่ะ เมื่อต้องมา สองถึงสาม นาทีจริงๆจะใส่เต้าหู้กับบัวลงไปนวดประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว แล้วก็ใส่บะหมี่ในน้ำเย็นนะคะ ตอนนี้จับบะหมี่จะรู้สึกว่าเย็นๆนะคะ แล้วเราจะเอาออกใส่จานนะคะ เวลาเราหมุนอีกนิดนึง แล้วก็บะหมี่จะมีเชฟดูสวยค่ะโอเค เราจะราดซอสเข้าไปนะคะ คนให้เข้ากัน ฟังเสียงสิ เราจะชัวร์อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อน <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสลองทำเมนูนี้ค่ะ ทำง่ายแล้วก็สะอาดและก็อร่อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนลองกินแล้วน่าจะติดใจนะคะ ที่นี่ Banana Slim กรุณาเพื่อนๆทุกคนติดตามช่องนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย